เอ๊ Teddy นะ แหมมีสาวแล้วนะนั่นนั่นนั่นเดี๋ยว papa แต่งงานให้เลยนะอันนี้สวัสดีครับขนุนผมรักขนุนอันนี้ น่าตีจังเลยอ่ะ เออฉันรักเธอนะ ขนุนฉันรักเธอแล้วนะเนี่ยยิ้มใส่กัน
หมาตัวผู้ตัวเมียไม่กัดกันหรอก
เนาะอ๋อ
เออ
นั่นรักกันอันนี้อันนี้
อ่ะพาเขาวิ่ง พาเขาวิ่ง
เนี่ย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 เจ็บตาหรือเปล่าคะต้องไปใส่ยาป่ะคุณลุง
ต้อง
ต้องไปใส่ยาเนี่ย
เดี๋ยวเอายาทา
นะ
ยาทา
นะ
ดีกะเฮ้
เขา เนี่ยมาทิมตะกี้
เออทิ่มตาเนี่ยเลือด
เฮกเฮกเฮก
เนี่ยกลับบ้านไหมเนาะติดสาวแล้วกลับบ้านไหมเนาะนี่เนาะฮะจะกลับบ้านไหมเนาะนี่ฮะ
นู่น เออมันจะตายพอทำไมล่ะโอ้ย
จะเจ็บตามั้งหนูว่า
ไม่เจ็บวะ
เหรอ ป่า Teddy กลับบ้านเน่เน่เน่โอ้ย Teddy Teddy มีแฟนแล้ว papa จับไม่ได้เลยเว้ยอันนี้ อันนี้เน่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 
อุ้งอุ้ง
จะไปขู่เขาอีกอันนี้อันนี้
มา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 
เดี๋ยวโดนมีดถอนนะคะเอา
เอาใหญ่แล้ว
เช้าเนี่ยให้พอฉันออกบ้านก็ทำแบบเนี้ยให้พามวิ่ง
อันนี้ Teddy no no นะ no no นะคุณลุงเจ็บนะลูกนะ
เดี๋ยวโดนมีดเดี๋ยวโดนมีดเดี๋ยวโดนมีด
no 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 Teddy อ๋อเขาหวงสาว
เออ
หวงกันแล้ว
เออเออเออ
Teddy Teddy no no นะลูกนะ Teddy ครับ Teddy ครับโอ้ยสาวเขาก็ยิ้มกันเนาะดีใจเนาะ เนื้อคู่แล้วเว้ย ฮะ
Teddy want to run.
เออ อ๋อ Teddy อยากวิ่งพาวิ่งหน่อย no no นะลูกเนาะ
หนุนพาเขาวิ่ง
Teddy
Teddy ทะลึ่งอยู่นะลูกนะ
ดูหมาเงาะ
เออ
หมาเงาะเนี่ยมันขี้ขาด
อุ้ยใช่ฮะ
มันตัวมาเนี่ยมาหาพ่อเลย
Teddy ครับไม่ขู่ไม่ขู่สาวลูกไม่ขู่สาวลูก
Teddy bear.
Teddy ไม่ขู่สาวนะ Teddy ไม่ขู่สาวนะลูกนะ Teddy ไม่ขู่สาวนะ
นู่นนั่นดู
Teddy ก็อยากเล่นเกิน อีสาวก็กลัว ขนุนกลัวหนูแล้วนะลูกเดี๋ยวเขาไม่รักแล้วนะขนุนบอกกูไปดีกว่าเว้ย
แครอทนะ
เออหนุนบอกกูไปดีกว่าเว้ย ฮะ
ไอ้หนูนี่ก็หาบกบกถอน จะเล่นก็
Teddy no no นะลูกนะ
Want to play. Want to play game.
เงาะไม่เอาห้ามแห่ลูก ห้ามแห่เขาจะ
เนี่ยดู Teddy Teddy เหมือนแบบสวัสดีครับ ผมอยากเล่นด้วยง้อบอกอย่ามายุ่งกับฉัน
มามา
ครับ good boy ลูก good boy นะโอ้ยเดี๋ยวจะแต่งงานให้แล้วนะ แต่งงานให้นะ
เงาะไม่เอา
Teddy
ใจไม่เสีย
Teddy bear.
นี่ก็อยากจะเล่นด้วย
อยากเล่น แทบจะกราบแล้วแหละอยากเล่นจัด ขอเล่นไง อุ้ยน่ารักเนาะ
ยังไม่คุ้นแต่ลองคุ้นเนี่ยโอ้ปลุกปลักปลุกปลักปลุกปลัก
อันดู Teddy ดิอ้วน
Nah.
Teddy please playing with me please
Not Teddy want to play, no?
Yes
มันไม่มีเพื่อนเล่นไงเขา
ใช่ค่ะ
ไม่มีเพื่อนเล่น
ใช่ค่ะใช่
เขา อยากจะมีเพื่อนเล่น
หนูก็เกรงใจถ้าสมมติมาก็เลยฝากคุณลุงไว้นะที่บอกอะถ้าเอาแบบว่าเจอก็ดูให้หน่อย
ได้
เพราะว่าหนูสงสารไง
หมา น่ะเดี๋ยวน่ะไอ้หนุนก็หวงไอ้เงาะ
Nee, nee, nee.
เอ้
ไม่ต้องไปหวงก็ดอกง
ย
No, ไม่อะไร
า
Nicht mal, nicht mal learn.
แม่เอ้ย นะ
เออ แต่รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ
ว่าแอบ เขาแอบเจ้านี่หน่อยก็หวงนะ
เออใช่เขาหวงของเขาอีก อันเนี้ยอันเนี้ย Teddy อยากเล่นกระดิกหางใส่อู้ดีใจ มีเพื่อน
นะ
แน่แน่สาวนี่ก็มาตรงนี้
นะ นะ
ดู Teddy นอนเฝ้าเลยเล่นกับหนูหน่อย
ไม่อ่ะ ทำไมดีใจอะไรอ่ะ
ดีใจมีแฟนนะดิ <laughs> ฮะ
เฮ้ยดิ
Teddy แม่กลับบ้านแล้วนะฝนตกก็นะรบกวนคุณลุงนะลูก จะกลับไหมเนาะอาการนี้เนาะ
ไม่เอา
เร็วกลับบ้านเร็ว
น้องป่ะน้องป่ะอันไหนเล่นกับหนูหน่อยครับอุ้ยเล่นหนูหน่อยหนูอยากเล่นด้วยอุ้ยแทบกราบเลยเนาะอันเนี่ย ขนุนขนุนก็ยิ้มใหญ่เลยนะขนุนนะ <laughs> อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ความรักกันเนาะ soulmate นะวันเนาะ
อืม
ยังไง soulmate แล้ว
จะไปเล่นชวนเล่นไหมเอามาเล่นน้อยก็ว่า
<laughs>
เล่นน้อย
แล้วไปไหนแล้วอะคะแมวน่ะ
อ๋อยังอยู่ก็ไผ่อยู่มั่งนะ
ทำไงดีคุณลุงต้อง
เดี๋ยวเข้าลงเดี๋ยวหมาไปเข้าลง ยังอยู่ป่ะให้ลงไปแหละ นั่งอยู่ก็ไผ่นะลงไปแล้วเนี่ย ขนาดไหนก็ลง
โอ้ยเนาะวุ่นกันจังเนาะวุ่นกันจองนะเอาโอ้ยกระโดดใหญ่
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยังอยู่
น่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 
เอา เอาเอา
ไม่เอาเล่นเป็นเพื่อนกันลูก
วิ
เอา
Teddy มามามา
<laughs> เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเขามาเล่นกันนะ เดี๋ยวก็อยากเล่นนะเดี๋ยวสองสามงวดนะคุณกันดูก็เล่นกันดิ
พี่มาร์คแค่ same egg นะ egg มัน same ลามาดอนผสม golden same
มาเบีย Teddy 10 นะ
ฮะ egg มัน
8 months same
same same
หนูเนี่ยจะลงน้ำแล้วนะ
อ๋อเฮีย want to swimming อ่ะขนุนขนุนไปละขนุน
ลงน้ำแล้ว
swimming แล้วนะ
ลงน้ำแล้ว แต่ตัว
Teddy ลงจะว่ายเป็นเหรอ
ตัวแดงมันไม่ลงมันไม่อาบน้ำ
โอ้
ลงอาบน้ำ
โอ้ยพี่มาร์คสีดำอ่ะ swimming แล้ว
Ja?
เออเฮีย already you see
Have snake ไหม
no have ดูดูดู
ไปแล้วลงน้ำแล้ว
โอ้ไปแล้วนะดูสิน่ารักใช่เอาแล้วอู้อู้อู้สาวสาวเล่นน้ำโชว์แล้ว
ชอบน้ำเนี่ย
ดู Teddy จะทำยังไงเนาะ
Teddy
ไอ้ดิลงแล้วไอ้ดิ
สวัสดีครับ
Teddy ลงเล่นน้ำก็ลูก
ดูดิ Teddy
อ่ะหนูลงเร็ว
หน้าตี
หนูลงเนี่ย
โอ้ย
Maybe have python นะ
ไม่มีหรอกอ้วนเขากลัวมีงูเขาว่างั้น
ไอ้หมอนี่ไม่ลงไม่กล้าลง
อันเนี้ยห่วงสาว
เออ
เนี่ยเห็นไหมห่วงสาวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กล้า อาบน้ำ ระวังรถกัน เนี่ย เออ
เฮ้ย
เออ
เอาละ
ตัวเองก็ไม่ได้ลงไปสะบัดทำไมวะน่ะ
นะ
เอ้ยเนาะ Teddy เนาะโอ้ย
ยังไงอ่ะ เล่นก็สิลูก
มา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 
เป็นความรักซะแล้วแหละ
เล่นเขา
เป็นความรักแล้วแหละ
เดี๋ยวเช้าพอส่งมาวิ่งเล่นกัน
มันวิ่งเล่นนะเอออันนี้ตื่นเช้าหนูตี
อะไร
5กว่าหนูก็เห็นคุณลุงแล้ว
ที่อะไร
เออ
Teddy อยากลอง
เออ
สาวพาลงอ่ะโชว์ดิ
เอาลง เอาหนูลงตามเขาหนูอ่ะหนู
ดู Teddy Teddy จะทำยังไง
เออ เนี่ยเช้าตื่นมาเนี่ยฉันออกบ้านจะแบบเนี้ยเนี่ย ให้ชวนเล่น
ไปเลยลูกไปอ่ะไปเลยไปเลยอ่ะ Teddy โชว์เลยโชว์สาวเลยสาวโชว์สาวเลยลูกอ่ะ
เขาชวนอาบน้ำแล้วเร็ว
Oh, we swimming together.
เย็ด อันนั้นน่าตีจังเลย
เอาวางบัตรน้ำ
ดู Teddy จะโชว์
อย่าบัตรน้ำรถเขานะ
Teddy scary นี่หว่า
No, no, no.
มาแล้ว <laughs> ดู Teddy ดิ
ทำยังไงวะเขาว่า ทำยังไงวะนะ เออ